แบบดี โอเคทุกคนเราเดินมาเจอเต็นท์ยังจุด้
โอ
เก่านะครับเราได้ขวานแบบเป็นขวานที่ดีมากขวานใหญ่ ดูสิ โว
save ก่อน
้ขวานสมัยใหม่
save ก่อน
เนี่ย save ได้ด้วยเนี่ย
save ก่อน
save ก่อน
ตรงไหน save ตรงไหน โอเค
ได้นะตรงเต็นท์นั่นแหละ
ในเต็นท์อะเต็นท์ไหนก็ได้สักอันหนึ่ง
อันนี้เกิดเหตุการณ์อุบิเหตุนิดนึงนะครับคือพี่เก่งเนี่ยแกหลุดนะครับแกจอฟ้าแล้วก็ยังไม่ได้ save นะครับทำให้แก save ล่าสุดเนี่ยของแกอยู่ตรงห้องแลบที่ผมไปทำไอ เขาเรียกว่าอะไรนะกระติกน้ำให้พี่เก่งนะครับแล้วคราวนี้พี่เก่งต้องเดินกลับมายังจุดนี้เพื่อที่จะเอาไฟฉายนะครับแล้วด้านล่างที่พวกเราลงมาเนี่ยเราก็ได้เจอกับขวานอันใหม่นั่นเอง ว้าว เหตุการณ์นี้เนี่ยก็ต่อจาก EP ที่แล้วเลยนะครับหลังจากเราเนี่ยได้ไปลงบังเกอร์ที่เป็นเหมือนที่เก็บอาหารนะครับผมก็เกิดเหตุการณ์อย่างที่ผมได้เล่าไปนะครับแล้วก็ได้เดินกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะยังจุดที่ต้องเอาไฟฉายในที่สุดเราก็ได้อาวุธใหม่นะครับเป็นขวานทันสมัยนั่นเองนะครับก็เป็นขวานที่แรงเอาเรื่องเลยนะครับทุกคน บับบับ บับลุยกันต่อ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปยังจุดหมายสุดท้ายนะครับก็คือจุดสีม่วงสุดท้าย แล้วก็เดี๋ยวดูกันว่าที่นั่นเนี่ยเราจะได้ ไอเทมใหม่หรือว่าคีย์การ์ดหรือเปล่านะครับผม ไอเทมใหม่ก็คือพลั่วนะครับ ตอนนี้เรามีไฟฉายแล้วก็ปืนยิงตะขอเรียบร้อยแล้ว
และไออัน เขียว และอันเขียวเขียวกระพริบกระพริบในแผนที่คืออะไรวะ
อะไรพี่ อันนั้นน่ะมันคือเบาะแสแบบว่าเป็นสถานที่ที่เราต้องเอาการ์ดไปเปิดอะพี่บางจุดอะ
อ๋อ
แต่ว่าคีย์การ์ดยังไม่เจอเลยนะเผื่อคีย์การ์ดแม่งอาจจะอยู่ในจุดนี้ก็ได้วะผมรู้สึกว่าที่เราจะไปจุดสุดท้ายเนี่ยอาจจะเป็นคีย์การ์ดว่ะ ผมว่านะ เฮ้ยโอ้โห เต็มเลย เอาไงอะบวกเลยปะ
บวกเลยบวกเลย
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้ารอผมก่อนรอผมก่อน
เฮ้ยเอาระเบิดปาเข้าไปที่ลุง
นั่นแหละนั่นแหละผมจะปาเข้าไป
<laughs> เปิดตัวแบบยิ่งใหญ่ไง
เปิด ตัวหนังอาหลองอะพี่
เออเปิดตัวแบบยิ่งใหญ่ไงก็บุกเลยนะเดี๋ยวนะ
บุก
โลโลเอ้ยไม่
เอาไอ้เหี้ยไม่เป็นเหี้ยเลยเหรอไอ้เหี้
เอาไม่โดนใครเลย
เดี๋ยว
ยระเบิดอย่างโง่เลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยระเบิดอย่างโง่
ไอ้เหี้ยนี่เขาวิ่งไปไหนเขาทิ้งเพื่อนไปเลยไอ้สัส
<laughs>
ไอ้เหี้ยแม่งเหลือไอ้เหี้ยนี่ตัวเดียวแม่งวิ่งเข้าป่าหายหมดเลยสัส
อุ้ยไอ้เหี้ยพี่เก่งดูดิพี่ตัดหัวขาดเลยพี่
อุ้ยแขนขาดเลย
อุ้ยขวานนี่โคตรเอา
ดูหญิงด้วย
<laughs> เปิดตัวหนังอาหลอง
ไอ้เหี้ย แล้วดูเห็นสองตัวดิ
ไอ้เหี้ย
วิ่งเพ่นแนบไปไหนไม่รู้เนี่ย
<laughs>
เฮ้ยหรือว่ามันไปตามเพื่อนมาว่าไอ้ตัวใหญ่อะ
อาจจะเป็นไปได้นะ เมื่อกี้ผมเห็นมีตัวใหญ่อยู่ตัวหนึ่งนะ มันก็หนีไปเหมือนกันเหรอวะ
วิ่งหมด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ย
เลย
นี่ไงเอ้ยมันบั๊กไปอยู่ในนี่เลย
มาเงียบ ไอสัตว์ไอ
มันอยู่ในเต็นท์เมื่อกี้
มันหลบในเต็นท์
เฮ้ยมาแล้วพี่ไททันมา
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้โอ้
โอ้
กดกันกดกันกดกัน
โอ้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 
กดกันไว้ ตายอุ้ยโคตรแรงโคตรแรง
พี่ อุ้ยขวานี้โอ้ยขวานี้โอพีมากอ่ะ
ไททันก็ไททันเนอะ
โคตรแรง
โอ้ยท่านคอหักเลยโดนอย่างเงี้ยทีอ่ะ
เฮ้ยเก็บขามนุษย์มาได้ด้วยว่ะ
และในระหว่างทางที่ผมจะเดินทางไปยังเรดาร์จุดสุดท้ายเนี่ยเราก็ได้ปะทะกับแก๊งคนป่านะครับผมและด้วยความที่เราได้มาใหม่เนี่ยทำให้เราสามารถต่อสู้กับพวกคนป่าได้อย่างสูสีเลยนะครับ อย่าหาเมื่อกี้มาระเบิดลูกเดียวแม่งไปหมดเลย ไอ้นั่นวิ่งติดรถกอล์ฟไป
วิ่งแนบ
ตาย
ไปตัวแรก กูเห็นไหมวิ่งโหแนบไปเลย
เอ้ยพี่เก่ง พี่เก่งดูพี่เก่งนี่ ดู
อะไร
เนี่ยเพื่อนรักผมพี่
<laughs> ไอ้เหี้ยปล่อยไปดิ
มันปล่อยแบบไอ้เหี้ยวะกดอะไรไม่ได้เลยวะ
นั่นนะ ไม่ต้องถามตายถ้ามึงไอ้เหี้ย ลิงไอ้ลิงไอ้ลิงเอาตามเฮ้ยปีนต้นไม้ด้วยไอ้เหี้ย
เออ
กูโคตรเลยตอนนี้ ลงมา
โดดโดดโดดนี่จะโดด เรื่องเหรอมึงอ่ะ
นี่ไง ไง
อุ้ยเฮียอุ้ย
อุ้ย เหี้ยเหี้ยนี่
อุ้ยมันรักเพื่อนมันมากเลยอ่ะ
กระเป๋าด้วยมีกระเป๋าด้วย
มีกระเป๋าเหรอ ไหนไหนไหน
ตรงนี้มั้ย
ไหนวะลุง
ตรงนี้ปะเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า
อุ้ยโหโหแคมป์อีกแล้วพี่เราเจอแคมป์อีกแล้ว
ระเบิดอีกไหม
เฮ้ยมันเจอผมแล้วว่ะพี่มันเจอผมแล้ว
อย่า ที่เป็นดา
อุ้ยหัวหลุดเลย
โอ้ทีเดียวเลย
หัวหลุดเลยทีเดียวอ่ะ
ลุ งเว้ยทีเดียว
ลุงโคตรโหดอ่ะ
เฮือ
ล่วงเลยเอ้ยมันวิ่งมันวิ่ง
บุก
มา แล้ว
นี่ล่วง
ล่วง เอ้ยอีกตัวนึง
มา
ไอ้พวกตัวผู้หญิงมันจะวิ่งหนีอ่ะ
มา
สังเกตดูดิ
มึงตาย
ผู้หญิงมันไม่สู้เออ
ได้ผู้หญิงมันจะวิ่งหนีไปเลยอ่ะ
กระโดด มันบล็อกว่า
เฮ้ย อันนี้มัน
มันรู้จักบล็อก
อุ้ยโอ้โห มึงเก่งเหรอมึงเก่งเจ๋งเหรอ มึงร้องขอชีวิตเหรอ
เฮ้ยมันกลับมาแล้ว
มึงร้องขอชีวิตเหรอ
ตัวใหญ่ มึงชี้หน้าใครมึงชี้หน้าใครมึงชี้หน้าใคร โอ้ยเฮียทีเดียวกูล้มเลย
ดูคนรู้หมดแล้ว
อ้าวตายเหมือนกันนี่ ตายเหมือน
อุ้ยอะไรมันโอ้แขนมันขาดแขนมันขาด
กูซ้ำ
โอ้ยชนเผ่านี้มันพัฒนาว่ะที่มันมีที่นอนว่ะ
แง เฮ้ยมันมาไอตัวใหญ่ไอเหมือนไอตัวผู้หญิงมันวิ่งตามตัวใหญ่เพราะไอตัวใหญ่มาถึงแม่งมันเอาไม้ชี้หน้าที
มันไปเรียกตัวใหญ่มาเงี้ยเหรอ
เออ
ทำไม ชนเผ่านี้ก็ฟังเพลงเศร้าอย่างวะพี่
ชนเผ่านี้เขาพัฒนาว่ะ
เฮ้ยมันโลงศพนี่หว่า
เขามีที่นอน
เออลงศพ โอ้เพลงเศร้ามากเลยพี่เข้ากับบรรยากาศเผาศพอ่ะ เข้ากับบรรยากาศเผาศพมากเลยพี่ ได้ยินเสียงเพลงเดียวกับผมปะวะ
ได้ยินได้ยิน
เออ
ได้ยิน
ไอ้เหี้ยน่าสงสารเลยอ่ะ โอ้โหเพลงอย่างเศร้าเลยก็ดู เอ้ยนั่งได้ด้วยเหรอ
<laughs>
<laughs> โอ้โหเก้าอี้อะไรวะเนี่ยโอ้โห
เก้าอี้หนังมนุษย์
เก้าอี้โครงมนุษย์แบบทุกอย่างในส่วนแบบส่วนมนุษย์อะเอามาทำอะ
ดูตูดเอามาตามไปแล้วนี่ที่นั่ง
และเราก็ได้ทำการเผาร่างของคนป่าทั้งหมดที่เราฆ่าได้นะครับเพื่อเอากระดูกเนี่ยไปทำเกาะกระดูกนะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ออกเดินทางจากแคมป์นี้นะครับ
เออมันร้องใหญ่เลยทรมาน ไม่ฆ่ามันละกันให้มันทรมานเล่น
โอเคเราใกล้ถึงแล้วทุกคน พี่ลองตัดขามันแล้วเราปล่อยมันได้มันเป็นไงวะ
เนี่ยมันนอนร้องอยู่เมื่อกี้ไง
เหี้ยขาดใจ
<laughs>
<laughs> อยู่
โอ้สัญญาณแรงมากจะถึงแล้ว เราจะได้อะไรเอ่ย ตรงไหนวะ ไหนวะ ตรงนี้อ่ะ
เห็นมันเหมือนมีเป็นหลุมศพ
เจอปะ
นี่ป่ะหลุมศพนี่ป่ะ
อ๋อนี่เหรอ นั่นคือกูต้องขุดเหรอ และเราก็เจอปัญหาเข้าแล้วนะครับในจุดเรดาร์สุดท้ายเนี่ยมันเป็นหลุมฝังศพนะครับและเราจำเป็นจะต้องมีพลั่วก่อนถึงจะสามารถขุดศพขึ้นมาได้นะครับ และพวกเรา3คนก็เลยตกลงกันว่าเดี๋ยวเราจะไปยังจุดเบาะแสอื่นก่อนแล้วค่อยวนกลับมาที่นี่นะครับ
คอมันอะ
อยู่แม่ง
เดี๋ยวเราจะไปอีกถ้ำหนึ่งนะครับผมในถ้ำนี้อาจจะมีของให้เราด้วยโหแล้วเป็นถ้ำที่อยู่โคตรไกล
เต็มหินเลย ภาคนี้ไม่มีกาตาน่าวะ
เออเนาะ อยากได้คาตาแต่ผมว่าคาตานะมานี่น่าจะโหดอยู่นะแม่งไวด้วยอ่ะ
เออ อาจจะเป็นไอ้นี่ป่ะ อาจจะไม่ใช่กาตานะอาจจะเป็นมีดแบบมีดเดินป่าอะไรเงี้ย
มีมาชิเต้อะมาชิเต้แบบทหารอ่ะ
มาเชเต้
อุ้ยอีห่านี่มัน
เฮ้ยตัวผู้หญิงนี่อีกแล้วอ่ะเนี่ยอยู่ตรงพี่เนี่ย
มึง ไหนอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันมาอยู่ตรงนี้อ่ะเนี่ย
เฮ้ยพี่เก่งลองทุบมันให้สลบดิ เดี๋ยวเพิ่งนะอุ้ย
อ้าวเหี้ยเอ้ย
ไปไหนคุณ
มันตามเราตลอดเลยนะแบบว่าเราไปตรงนี้มันก็มา
คุณจะไปไหนเนี่ยคุณผู้หญิง หยุด ผมไม่ทำร้ายคุณหรอกผมไม่ทำร้ายคุณ คุณจะไปไหนเนี่ย
ว่าทำไม
โอ้โ
ผมไม่ทำร้ายคุณหรอกผมไม่ทำร้ายคุณไหน
ทีเดียวแล้ว
ไหนลุงลองกดดึงได้ปะ
ได้
โอ้ยมุมกำลังดีเลยลุงเดี๋ยวผมไป
มุมกำลังสวยเลย
เดี๋ยว
มึงจะไปไหนจะไปไหน เราต้องทำอะไรขังไว้ปะวะพี่เก่ง ทำเต็นท์ขังไว้ปะ ทำแบบเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมจะลองทำไอ้เอ้ยเราลองไปตัดไม้มาขังเธอก่อนดิ
ไม่
เนี่ยวางไปผมอ่ะพี่วางไปผมอ่ะ
อ๋อท่อนซุงได้ทีละอันว่ะ
สอง
โอ้ใครเวียงมา
อ๋อโทษโทษโทษ มันเคลี้ยงได้เหรอ
เออ
เอ๊ะ
เฮ้ยลุก
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย
เอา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 
แม่งเปลี่ยนที่อีก เฮ้ยรีบวางรีบวาง ปิดทางปิดทาง รอเดี๋ยวผมรอเดี๋ยวผมรอฟัน โหมันจะปิด
มันวางไงอะ
กดที่ขวาลุง
อ๋อคลิกขวาก่อน
และผมก็ได้ทำสิ่งที่พลาดมหันต์นะครับ ผมได้ทำการลงมือสังหารแม่สาวสามขา แล้วการที่ผมได้ฆ่าเธอไปแล้วเนี่ยก็จะทำให้เธอเนี่ยตายไปจริงๆเลยนะครับไม่สามารถกลับมาได้แล้วนะครับผม อ้าว พี่เก่ง พี่เก่ง
ว่า
<laughs> ลุงผมฆ่าเธอไปแล้วอ่ะ
เอาเอา ฆ่าไงอ่ะ
ผมฟันตายเลยอ่ะ
เอา ไอ้เหี้ย ชิบหายแล้ว
โอ้ไม่ ปะลุยต่อ
โอ้โหไอ้เหี้ย
แม่ง
ตายแบบ คิดถูกแล้วแหละที่หนีเรานะจริงๆแล้ว
<laughs> ฟันจะร่วง อ๋อกดเซียวออกได้เหรอ ทับไปเลยจะไม่ต้องหนี อันนี้เป็นจุดที่คนน่าจะมา ตั้งแคมป์กันอีกอะ เราทำเต็นท์นอนก่อนไหมหรือว่าจะลุยกลางคืนเลยลุยกลางคืนบ้างไหมอยากเห็นอะไรแบบน่ากลัวน่ากลัวว่ะ
เอาไป
ถัดไป
กินช็อกโกแลตเอาแล้วกัน
นี่ไงอาหารมันเนี่ยตรงกล่องเนี่ย
แอบไว้
<laughs> มันเป็นไอ้นี่ไงมันผมว่ามันเป็น
ช็อกโกแลตกาแฟ
แบบโปรตีนบ้าโปรตีนพวก ช็อกโกแลตกาแฟหรือเปล่าวะ ให้เราตาตื่นนี่ละดีด
กินแล้วดีด
ดี
โอ้โหที่ตรงนี้โคตรโคตรสยองงั้นถ้าเกิดมันยืนกันเป็นกลุ่มอ่ะ ใครก็ได้ดูให้ผมหน่อยว่าตอนนี้ใกล้ถึงถ้ำหรือยังอ่ะ
กล้าแล้วกล้าแล้ว
โอเคลุงนำทางเลย คุณหมอ
มองไปทางพระจันทร์เลย
<laughs> โอเค
มองไปทางจับ
นี่ข้างหน้าเป็นอะไรอะหาดเหรอ นี่เรากลับมาหาดเติมป่าวะ ไม่ใช่หรอกมั้งนะ
ใช่ไม่ใช่
ก็มันสมจริงจัดอะ
เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยแหละ
เนี่ยลุงน่าจะตรงนี้เนี่ยตรงนี้ตรงนี้นี่ โอ้โหต้อนรับเราอย่างดี ด้วยค้างคาว
อุ้ยเฮียยัดแม่ไม่ใช่
<laughs>
แม่งเสียงค้างคาวแม่งโคตรเฮียเลย
ไป ลุย ถ้ำที่สอง
อุ้ยเหมือนถ้าเหมือนภาคแรกอ่ะถ้ำที่มันมีพวกไม้กั้นนี่แม่งจะของดีนะ จะเป็นถ้ำบอสอ่ะ
หุ้ย หน่วย
จำได้ปะ
คอมมานโดมาไม่อันแรกก็มีพี่อันที่ผมเข้าตอนแรกก็มีไม้กั้น
ถ้าเหมือนภาคแรกอ่ะมันจะมี
เฮ้ยได้ถังออกซิเจนว่ะ
ตรงนี้มีกระสุน9 มมนะศพตรงนี้
ผมว่าเราได้ดำน้ำแน่เลยอะอะไรวะเนี่ย อ๋อเขาเหมือนว่า ในหนังสือพิมพ์เหมือนว่าผมว่าใช่แล้ว คือ ครอบครัว พัฟเนี่ยนะครับเขา เป็นเหมือนแบบ นักลงทุนนะทุกคนแล้วเขาก็ได้ทำการ น่าจะทำการเกี่ยวกับ ลงทุนแล้วก็ทำอสังหาอะไรพวกนี้ป่ะผมไม่แน่ใจนะเกี่ยวกับเกาะนี้นะครับผมเหมือนเขาควบคุมแบบการทำงานต่างๆไว้นะครับ เหมือนจะสร้างพวก สถานที่ท่องเที่ยวอ่ะ
ถ้าเกิดเราได้ถังออกซิเจนเราอาจจะได้ดำน้ำนะถ้ำเนี้ย
น่าจะใช่นะผมว่า โอ้โหโอ้โห มันข่าวบินทีแหลกเลย
แสดงว่าน่าจะเป็นที่เกมละ
พูด ถึงเหมือนไอ้ภาคหนึ่งอ่ะมันมีในแผนที่ในถ้ำด้วยนี่หว่าใช่ไหมที่เหมือนคนเหมืองมันทำแผนที่ไว้เราไปเก็บอ่ะ แล้วเราก็ค่อยเดินไปมันก็จะแบบ เหมือนจดแผนที่ไว้ในถ้ำอ่ะ
ใช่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 
ใช่ป่ะลุงจำได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มันเป็นทาง
นี่ไงเราได้ดำน้ำแล้วล่ะมีห่วงยางนี้ด้วย
ชัดเลย
หน่วยสวาทตายหมด ตอนนี้เป็นหน่วยสวาท
มีไม้พาย
มันคืออะไรวะมันเป็นเหมือนยาง โอ้โห
ไม้พาย
ไม้พายไม้พาย
ไม้พาย
ไม่แบบที่มันติดไม้พายอยู่อ่ะ
ก็ข้างหน้าข้างหน้ามา
โอ้โหข้างหน้าพี่ไอตัวอ้วก
โอ้เต็มเลย
โอ้เยอะมากเยอะมาก
เรามีอาวุธทรงพลังก็กลัววะ
มาดิ มาดิ
กลัวอะไรเฮีย
ล่วงล่วง
สองทีพอเฮีย
ไม่ได้ตึงหรอกพวกมึงอ่ะไม่ได้ตึงหรอกโอ้ขวานแม่งแรงจริงว่ะ
แลแม่งด้วย ทำเกาะ
ขวานโคตรแรงทุกคน
กูหมดอีกแล้วเฮีย
มีทางแยกอีกแล้วอ่ะ
เกาะแม่งละลาย
เกาะโดนมันหวดทีนึงก็แทบมาหมดแล้วเนาะเกาะ
ทีละขีดเลยอะเกาะ
แม่ง หัวแม่งแข็งแรงจัดไอ้หมอเนี่ย
โคตรเปลือง
ไปทางนี้ก่อนละกันทุกคน
ซ้ายขวาซ้ายอีกแล้ว
มีทางให้เราเลือกอีกแล้วว่ะ เหมือนจะเจอตัวอะไรบางอย่างไว้ตรงเนี้ยมันที่โล่งๆแบบนี้ด้วยอ่ะ อ๋อไม่ใช่เหรอ เฮ้ยนี่ไง เราได้ดำน้ำกันแน่ทุกคน
ชัดเจน
โอ้โห
เฮ้ยมันมีเปลี่ยนเสื้อฮู้ดด้วยเหรอ
ไม่ใช่ผมจะหมด เป็นชุดมันเป็นชุด tactical อ่ะ
เองได้ใส่ปะ
มันใส่ให้เราอยู่แล้วพี่แสดงว่ามันมีเปลี่ยนเสื้อผ้าไว้ผมว่า
เฮ้ยนี่ต้องมาเก็บไอ้นี่ไอ้อุ้ยในน้ำมีฉลามด้วย
โอ้โห
ไอ้ที่ใส่ถังอยู่ตรงนี้
ไหนลุง
อยู่นี่ตรงนี้มีชุด
อ๋อโอเค ใส่เลยครับชุดดำน้ำ
รอด้วยรอด้วย ไปไหนกันแล้ววะ
เนี่ยอยู่อีกฝั่งนึงเนี่ย
แต่ข้างล่างมีฉลามนะครับ
เฮ้ยฉลาม
เฮ้ยไปทางไหนกันอะ ซ้ายหรือขวา
มาทางซ้ายซ้ายพี่ซ้าย มันใส่ให้เรายังอ่ะลุง ไอ้ถังเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะ
มันต้องเข้าซอกไปก่อนใช่ปะ
ใช่ใช่ซอยเล็กอ่ะนี่ไงใส่แล้ว สวม เนี่ยใส่เรียบร้อย
ตรงนี้มีอาหาร
เดี๋ยว รอดำน้ำพร้อมกันมายังคุณโจ
พอละ
ฉลามเหมือนจะโดนยิงนัดเดียวล่วงนะเดี๋ยวผมลองดิ
อุ้ยตัวเบลิ่มเลยนี่หว่านี่ฉลามขาวนะ
แล้วมาอยู่อันนี้เนี่ยมาอยู่อันนี้ได้ไงวะเนี่ย
อ้าวเรียบร้อยเลยดิ้นเลย
<laughs>
ดิ้นเลย โอ้โหมันเก่งอ่ะ
ไอ้เหี้ยเหมือนพวกเราเหมือนพวกรัสเซียพี่เคยดูคลิปรัสเซียที่มันตกปลาแล้วมันดึงขึ้นมาแล้วปืนยิงปลาเลย
ใส่ชุดกันด้วยนะ ชุดอยู่ไหนวะ
แต่ชุดอยู่ไหนลุง
อยู่ขวาบนขวาบน และในถ้ำที่2ที่พวกเราได้มาสำรวจกันนะครับเราก็เจอเบาะแสเพิ่มเติมนะครับเราได้รู้แล้วนะครับว่าครอบครัวของคุณพอฟตันเนี่ยเขาเป็นเหมือนผู้บริหารอสังหานะครับผมเขาอาจจะมาสร้างอะไรอยู่ในเกาะแห่งนี้ก็ได้นะครับ แล้วที่เราเจออุปกรณ์ดำน้ำเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นของหน่วยอื่นที่เข้ามาตามหาเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าพวกเราเนี่ยมาทางเฮลิคอปเตอร์นะครับแต่ว่าพวกหน่วยที่เสียชีวิตอยู่ในถ้ำเนี่ยเขามาทางน้ำนั่นเองนะครับเราเลยได้อุปกรณ์ดำน้ำจากพวกเขานั่นเอง ใส่ยังคุณอะ ลุงใส่ยังลุง
ไปแล้ว
อุปกรณ์ดำน้ำใช่ปะ
โอเค ใช่ใช่ใช่
ใช่
ไปพวกเรา
อ่ะแล้วชุดอ่ะชุดไม่ต้องใช่ปะ
เก็บปืนดิ
ไม่มันมีแค่ถังดำน้ำเดียวพี่
อ๋อนี่ไง
โอ้โหมันมืดจังวะ
หายใจใต้น้ำแล้ว โหโคตรมืดอ่ะ แล้วมัวมัวด้วยใต้น้ำใช้หอกได้ไหมเนี่ย
มันมืด มันต้องมีแว่นตาหรือเปล่าวะ ไม่ต้องมีหรอ
ถ้ามีมันก็น่าจะให้มันละ
โอ้โหมันมืดมืดจัดเลยพี่เราจะงมทางเจอได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยเราอย่าลืมนะว่าเรายังเหลือทางที่ต้องไปอีกทางหนึ่งใช่ไหม ที่เราเลี้ยวมาก่อนอ่ะโอเคโอเค
ใช่ใช่ใช่
โหตามผมมาอยู่ปะ
ตามอยู่ตามอยู่
ตามอยู่ตามอยู่
โอเคโอเค ลึกมากทุกคน แต่ไม่น่าจะหมด เฮ้ย เหมือนมาออกนอกทะเลเลยว่ะ
เฮ้ยทำไมมาตรงนี้แล้วมันมืดวะ
เฮ้ยเราออกมานอกทะเลว่ะพี่ เราจะออกมาทำไมวะ
ที่ทะเลแล้วอะ อาจจะเป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งไง
เออ
เออ
ถ้างั้นเรากลับไป
โอ้แล้วถังออกซิเจนเราจะพอเหรอวะ
อ๋อ
พออยู่นะหน้าปัดอ่ะ
ไอ้ทางกลับไปเนี่ยอันนี้ป่ะวะใช่ปะ
ใช่ใช่ ก็โคตรไก่นะ มันมีทางอื่นปะที่ไม่ใช่ทางนี้
เดี๋ยวลองดูในนั้นอะ ทำไมมันถึงต้องว่ายออกมานะพูดถึงอะ อ๋อหรือเพื่อความสมจริงที่ฉลามเข้าไปอยู่ข้างในได้เพราะว่ามีทางนี้หรือเปล่า
เออ
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันไม่มีทางออกเนี่ยเราก็ยังงงเอ้ยฉลามมันเข้ามาได้ไงเนาะ
เออ
แล้วมันตัวใหญ่ขนาดนั้นมันเข้าไปไงวะ
ฉลามฮะ อาจจะดิ้นมาดิ้นแบบกระดึบกระดึบมาตามภาษาฉลาม
เนี่ยต้องหาตรงเนี้ยมีแค่ให้มาเอาออกซิเจนเนี่ย
มาเพื่อเอาถังน้ำอ่ะเพื่อไปใช้อย่างอื่นหรือเปล่าที่อื่นอ่ะเนาะ
เผื่อเจอที่อื่นเลย
เออ ปะพวกเรา
ขอชุดด้วยอะ
ทางไหนวะทางนู้นเหรอ ตรงไหนนะที่เราต้องเลี้ยวอ่ะตรงนี้ป่ะ
ข้างหน้าแหละซ้ายอะเลี้ยวซ้าย
โอเคโอเค โหเราจะหาคีย์การ์ดได้จากไหนวะ
เหมือน ไฟฉายแบตจะหมดป่ะวะมันเหลืองๆ
มันจะแดงพี่ถ้ามันจะหมดอ่ะมันจะสีแดง
พี่เก่ง เย่
มันเปลี่ยนได้ป่ะหรือว่าเรา
มันเริ่มเหลืองแล้ว
อุ้ย
ต้องไอ้นี่
ตกใจแม่งยืนอยู่ข้างบน เปรี้ยวอ่ะมึงอ่ะ โอ้โหเป็นฝูงเลยลุง
มาสิ นี่แน่นี่แน่นี่แน่
เข่งเข่งอุ้ย
โอ้
ไอตัวอ้วกมาระวัง
โอ้โอ้โอ้จะตายโอ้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 หน้าแดงหน้าแดง
ทำไมวิ่งไม่ออกวะ
โอ้โหเกาะหายหมดเลยอ่ะ
หน้าแดง กินยา
เออวิ่งไม่ออกวะ
ยาแป๊บ ของเต็มเปล่าย่ออยู่นี่นั่งอยู่อ่ะ
อ๋อย่ออยู่
ช่วยด้วยช่วยด้วยตีมาหน่อย ไอตัวนี้มัน
กันกดกันกดกัน
โอ้โหเกาะหายหมดแล้ว
กดกันไว้คนนึงอ่ะกดกันไว้คนนึงอ่ะ
โอ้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 จะตาย
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้โหแม่งโคตรโหดที่เกาะหายหมดเลยอ่ะเกาะกระดูกนะเว้ย
เนี่ยแร่เลยแร่เลยแหละ เอาเกาะหนังมนุษย์อ่ะ
เฮ้ยได้ยินเสียงเหมือนผมไหมเพลงอ่ะ
เฮ้ยเสียงเพลงอ่ะ
เสียงเพลงใช่ใช่ได้ยินอยู่
เออ
ใครมันสุนทรีในนี้วะ
โอ้โหมึงปะเนี่ย
เฮ้ยตรงนี้มีของเลยนะเนี่ย
เอ้ยมีระเบิดเออ
ตรงทหาร
มีกระสุน
หายตรงไหนอะ
ยาเนี่ยตรงทหารเนี่ยยากระสุน ระเบิด
อันนี้แม่งน่าจะโดนแบบไม่ไหวอะสู้ไม่ไหวอะ โดนลุมเซิร์งอยู่ในถ้ำอะ ปะ เนี่ยลำโพงมันติดอยู่นี่ โอ้โห baby shark <laughs> มันไม่เหมือนเดิมแล้วมันไม่เหมือนเดิมแล้วมันไม่เหมือนเดิมแล้วไอ้พวกทารกไอ้พวกทารก
เอากูฟันโดน
แป๊บนึงผมขอฮิวเลือดก่อน ผมบาดเจ็บ
น่าจะจากขวานพี่เมื่อกี้ ตรงขาใช่ไหม
ไม่รู้ว่าเลือด บาดเจ็บอยู่โอ้โหแล้วเกาะแบบคือหมดแล้วอะ
โอ้ ดูใส่เกาะเนื้อทั้งตัวเลยดู
โอ้โหไอ้คนน่าเกลียดเลยพี่เก่งตัวพี่ไอ้เนี่ย
ถ่ายรูปให้ดูหน่อยดิ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวผมถ่ายให้
ดูหน้าดิดูหน้าดิ
ไอ้เหี้ยหน้าคนน่าเกลียดเลยพี่ตัวพี่อะเหมือนซอมบี้อะไอ้เนี่ย ผมถ่ายไปแล้ว
เก่งขามไงเก่งขาม
เหมือนแบบว่าเป็นราชาแห่งการล่าพวกมันอะ เฮ้ย อะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
เฮ้ยได้เสื้อใหม่ว่ะแจ็คเก็ตหนัง
ตัวเบลเลอร์เลยอะไรอ่ะ
แล้วก็ได้อะไรอะปืนช็อตไฟฟ้า เฮ้ย ลุงดูดิ ตัวใหญ่มากเลยหรือว่ามันจะเป็นในตัวที่มันอยู่
เออ
บอสเหรอวะ
ในพี่ลุงจำรูปฝาผนังได้ไหม ที่มันเป็นเหมือน
อ๋อไอตัวที่มันอยู่ในกล่องอะ
เออ
นะ
เนี่ยดูดิ
โอ้ตัวใหญ่มากใหญ่ใหญ่มากไอ้เหี้ย
โหตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก
ไอ้แจ็คเก็ตอยู่ไหนอ่ะไม่เห็นได้เลย
นี่ไงลุงแขวนอยู่
แล้วปืนช็อตไฟฟ้ามาทำอะไรวะ
ข้างบนนี่
โอ้โหแจ็คเก็ตอยู่นี่
มาทำอะไรอะปืนเนี้ย และพวกเราก็ได้เจอกับอสุรกายเข้านะครับดูจากขนาดตัวแล้วเนี่ยมันน่าจะใหญ่กว่าไอ้ตัวแรกที่ผมเจอในถ้ำแรกนะครับแล้วก็ไม่รู้เลยว่าใครเนี่ยเป็นคนขังมันไว้ในห้องนั้นนะครับผม
โอ้โหเหมือนไอตัวนั้นเหมือนกันนะเนี่ย เหมือนไอตัวที่มันติดอยู่คาซอกตอนแรกอะ
แต่ว่าตัวนี้ใหญ่กว่าเยอะเลยอะ โอเคครับเหมือนกับว่าถ้ำนี้เนี่ยเราจะได้เป็นถังดำน้ำกับปืนช็อตไฟฟ้านะครับผมไม่รู้ว่ามันเอาไปทำอะไรนะทุกคน เดี๋ยวเราต้องออกจากที่นี่กันนะครับผมว่าตอนนี้
เฮ้ยหรือว่าปืนช็อตไฟฟ้าเอาไว้จับตัวผู้หญิง
เราต้องเข้าถ้ำ เออว่ะ
เออ
พี่อาจจะใช่ก็ได้นะ
ที่เราฆ่าไปที่ฆ่าไปแล้ว
แล้ว เราฆ่าไปแล้วด้วยอ่ะ
ไม่รู้มันจะสปอนใหม่ป่ะนะ
เควินมันน่ากำลังปั๊มหัวใจอยู่
<laughs> ปั๊ม
มันใช่อะไรปั๊ม
ว่าจะใช้ของลับปั๊มอยู่ไอเควินอ่ะ เดี๋ยวจอดแต่ที่นี่กันนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวไปถ้ำอื่นต่อนะครับผม
ดูที่ข้างนอกทุเรศเหมือนเดิม
<laughs> หยุดได้เลยผมถ่ายรูปไปดู เหมือนตัวแบบไอเนี่ย ไอ ในซอมบี้ในเกมสเดลดีเคพวกจักรนาตอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
ตัวพี่เต็มไปด้วยเนื้อ โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวผมขอจบคลิปไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเดี๋ยว EP หน้าเนี่ยเราจะทำการเข้าถ้ำอย่างเดียวเลยนะครับผมเพื่อไปหาอุปกรณ์ที่อาจจะเอาไว้ใช้ในการขุดหรือว่าถ้าโชคดีเนี่ยเจอคีย์การ์ดเนี่ยเราจะได้ไปเปิดห้องที่เป็นห้องแลบได้นะครับผมแล้วก็ไอตัวใหญ่นั้นที่เราเจอไปเมื่อกี้นี้เนี่ยผมว่าเราน่าจะต้องได้สู้กับมันแน่นอนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าขอบคุณมากครับผมแล้วก็พี่เก่งแล้วก็ลุงไข่ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ
บายครับ
Give it my all, 'cause I need you all. Let it go, let it go, let it go, till I get you alone. I can't help but.